ออขค้ามมส่ทรงค้มามมส่ทรงพิ n o อเขากกก g กูตีกูหลนขานออกมาแล้วขานอกสอนปันนิใต้ค้าสอนปันสอนปันลายขานอกอันฮูกกมีขานนออันไปฮู้กมีตั้งนาม้า,อย,ากกอย่าโกอย่าไปลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกนไว้ขานอกข้อเนื่องค้าค่าต,ต่างนาเพชรจำนาขึ้นค่นนนออาต,ต่างนา,านเพชรเคลื่นขค้น่นข้อสองงานต,ต่างนาเพชรจำนาเงินตาต่างนาเพชรจำนาเตื้น เงินเตืนเืนขคลืนเงินเตือนตาต่างนาพพ้จำนาเตือนตาต่างนาแพ้จำาเตือนเตือนเตือน้อสี่ยาตต่างนาแพ้จำเยืนคาตต่างนาแพ้จำนาเคลืนเยือนเคลื่อนคอฮาวัดต่างนาพพ้จำนาเวิ้ลวัดต่างนาแพ้จำนาเวิ้ล เวินเวินคอโคกอาจจตต่างนาแพชรเอืนคาจตะต่างนาแพชรจำนาขึ้นเอิญนขึ <his ath> ืนออกข้างข้อหนึ <personality> ่งหนึ่งก้ามขานอกคาจตะต่างนาแพชรจำนาขึ้นคาตตะต่างนาเพชขเคนขึ้นขค้ืนขอองงานต่างนาแพชจำนาเงินตาต่างนาแพชจำนาเตืนเงินเตืน ข้อสามตาตต่างนาพพ้จำนาเตือนตาตต่างนาแพ้จำเตือนเตือนเตือนคอสี่ยาต่นต่างนาแพ้จำเยืนคาตื่ต่างนาแพ้จำนาขึ้นเย็นขึ้นข้นคอห้าวาติต่างนาพพจำนาเวิรนวาตต่างนาแพ้จำนาเวิรนเวิรนเวิอหอาจต่ตางนาแพย์อื่น ค่าต่างๆนาเพจจำนาขึ้นเอิญเคลื่อนคนอหนึ่งขึ้นเคลนเงินเตินเตินเดินยืนขึน้นวนวนเอิญเคลื่อนหอค้าอย่าก,ก็อย่าไปลืมก,กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไหมค่ะนาะอ,อ่อานไป อันหมอก็มีตั้งนำค้านอ่อนไปหมอก็มีตั้งนำค้าอยแช่จอยกันแช่วันนี้มันออทค้านอ่อค้ายินดีน่ยรับตอนกูก็กูตีกูแล่นค้านอ่าก็เลยสนใจป้าบีใต้ในกอข้าวขายไว้ปันอยู่ขนาดโดนตดักถามอะไรถามอะไรค้านอ่อค้าเมื่อสูงกูก็ค้า ดีเนเธอเฟสบุ๊กก็มีคันอะ่ะดีเนะธอยูทูบก็มีคะ่ะสอนปันออนไลน์คันอ่สอนปันวันดินวันนอนค่าอย่าก็อย่าไปลืมต้องดักมาสอนจอมกันตั้งขึ้นแล้วก็มาสอนจอมกันขีนนั้นวันนีนมานล่นคันอะอ๋อค้ามาสูงกูก็ลค้า